เออเออโทษครับคุณ โอ้อุ้ย คุยรู้เรื่องไหมนี่กู เอ่อ Can you speak Thai?
อ๋อพูดไทยได้นิดหน่อย แค่พูดแค่สั่งข้าวกินก็สบายแล้วอย่างเช่นเช้าฟาดปัดฝากเย็นฟาดปัดฝาก
โอ้ยอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่านิดหน่อยแล้วล่ะครับพี่ แสดงว่าอยู่เมืองไทยมานานแล้วใช่ไหมครับ
ไม่นานหรอกครับแต่คนไทยเขาก็สอนเราให้พูดได้
อ๋อพี่ได้เมียคนไทยช่วยสอนพูด
เปล่าได้ผัว
อุ้ย เออ
และที่เรียกพี่มามีอะไรเหรอ
คือผมจะถามว่า ชุมชนคนจะเฮงไปทางไหนครับ
ชุมชนคนเชียงเฮงอะไร อ๋อ ดูดิเส้นทางเนี่ยตรงไปนะ
ครับ
เลี้ยวขวา หลังจากเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บมันจะมีซอยเล็ก
ถึงตรงซอย
ยังไม่ใช่ เลยหมายถึงว่าให้เลยซอยนั้นน่ะถ้าเลยซอยประมาณเจ็ดร้อยเมตร เลี้ยวขวาเลยอ่ะ
เลย เลยซอยเล็กไปเจ็ดร้อยเมตรแล้วเลี้ยวขวา
ขวาเลย
แล้วก็ถึง
ยัง คุณก็ต้องข้ามสะพานก่อนหลังจากข้ามสะพานลงจากสะพานปุ๊บเลี้ยวขวา
ถึงยังครับ
ยังมึงรีบไปไหน ชวนคุยก่อนดิ
โอ้พี่เอางี้ดีกว่า ผมแค่ถามว่า ไอ้ทางเนี้ยมันจะไปไหนครับ
อ๋อไอ้ทางเนี่ย มันไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่ามึงอาจจะไปไหน ดูหน้าตากูสิ กูเป็นคนไทยไหมฮะดูดิคนต่างชาติหรือเปล่าฮะคนละทวีปไหม แล้วมันถามว่าชุมชนเซิงควยอะไรสักนาของคุณเนี่ยกูจะไปรู้มึงเหรอ ชิบหายนะนะก็วิ่งกันมานั่นถัก เอ้า เยี่ยวอ่ะไปเยี่ยวด้วย เฮ้ยตกใจเยี่ยอะไร
นี่มันตัวอะไรอะพี่
อ๋ออนาคอนดา
โอ้แล้วทำไมมันใหญ่โตจังอะ
อ๋อตอนเด็กๆที่บ้านจนอ่ะพ่อแม่ไม่มีเงินซื้อของเล่นให้เล่น ผมก็เลยเล่นไอ้เฮียนี้มาตลอด
ว้าว โห
<laughs> เออไม่เล่นกันอนาคอนดา
สวัสดีครับ เออ เฮีย เฮีย เฮีย
ตกใจหมดเลย จะละอะไรดีครับ
เออผมขอถามทางหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ เชิงถามไล่ตามสบายเลย
คือผมขอถามโอ้ยเฮีย
เฮียล้อเล่น เออ
คือ ที่นี่ใช่ ชุมชนคนจะเฮงหรือเปล่าครับ
ใช่แล้ว
โอ้ ขอบคุณครับเฮีย
โอ๊ย อากาศก็ร้อนร้อนไม่รับน้ำเย็นไม่ทานหน่อยอ่ะพี่
แล้ว มีน้ำอะไรบ้างครับ
โอ้ยมีทุกน้ำพี่จะกินน้ำอะไรอ่ะเลือกได้ตามสบู่
ตามสบาย
อ๋อเออนั่นแหละ
ครับอ่าขอน้ำแดงแล้วกันครับผม
น้ำแดงโอเค
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอเปลี่ยนเป็นน้ำส้มดีกว่าครับ
น้ำส้ม
ครับ
น้ำส้มนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ไม่ไม่ไม่เอาน้ำส้มละ ขอเปลี่ยนเป็นโคลาดีกว่า
โคลา มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม มีน้ำส้มจะกินโคลา เอางี้เลยสรุปเลยพี่อยากกินน้ำอะไร
น้ำเปล่าแล้วกันครับ
น้ำเปล่า
ครับ
พี่ น้ำเปล่า
เท่าไหร่ครับ
สิบบาท เฮ้ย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 
หรือไม่ต้องตามแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่พ่อหรือ
โอ๊ย มาวิ่งไล่อะไรกันตรงนี้เนี่ย
เห็นปุ๊บละหักปั๊บ
นี่คุณ ฉันถามไม่ได้ยินหรือไง
ผมชื่อผาครับ
ฉันไม่ได้ถามชื่อคุณ จะบ้าปะเนี่ย
ผมช่วยครับ
ไม่ต้องเลย
เออผมต้องขอโทษคุณจริงๆนะ คือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับ
แล้วมาวิ่งเล่นอะไรกันตรงเนี้ย
ผมไม่ได้วิ่งเล่นครับ ผมวิ่งไล่โจรที่ขโมยกระเป๋าตังค์ผมไปอะ
อ้าว นี่คุณเอาขโมยกระเป๋าตังค์เหรอ แล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ โจรวิ่งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
งั้น คุณตามฉันมาก่อนดีกว่า
หวานกูละ คนหาอะไรวะ พกเงินติดตัวร้อยเดียวกับตั๋วจำนำ สวยชิบหายเลย เซ็งไว้
ขอบคุณมากนะเดี๋ยวมาใหม่ เฮ้ยน้อง
เฮ้ยจะสะกิดทำไมวะเนี่ย
สะกิดไม่ได้ฮะมึงนั่งรถกูอ่ะ ฮะ โถสาเรียกน้องหันมาน้องพ่อชัดๆ
แหมนั่งแค่นี้ทำเป็นห่วง
ก็หวงอะดินี่เมื่อวานเนี่ยนะมาแอบนั่งแบบเนี้ยส่งเข้าป่าช้าไปแล้ว
ฮะ แค่นั่งรถแค่นี้เล่นกันถึงตายเลยเหรอวะ
มันเป็นสัปเหร่อ ไปส่งห้างกับบ้าแล้ว อ่ะยืนทำไมเฉยๆอ่ะ
เอ้าทำไม
เข็นหน่อยเออ ช่วยหน่อย ไปสาให้นั่งฟรีเร็วๆแรงๆส่ง
รถมันหรือเปล่าวะ เอ้า เฮ้ยแล้วน้องมุกคนสวยมากับใครวะน่ะ
อะไรของพี่ยินเนี่ย
ไม่มีอะไร แล้วนี่น้องมุกมากับใครเนี่ย
พี่ผาเพื่อนมุกเองอะทำไม
สวัสดีครับนะ
ใครนะมึง เรียกพี่ก็พอมั้ง
ขยันอู้จังเลยนะอืมมานี่เลยอู้ใช่ไหมแกตายนี่แน่ไม่เคยช่วยกันจัดร้านเลยนะไอ้ขี้เกียจอืม
พี่อยู่นี่
อืมไอ้หัวร้านแล้วจะใส่ทำไมนักหนาเวกฮะ
ก็ก็ลมมันเย็นก็หม่อมพี่บ้าง
ลมเย็นเหรอมานี่เลยมานี่เร็วเร็ว
เบาๆจ้าเมียจ๋าโอ้ยเบาๆจ้าเมียจ๋า
ตลอดเลยไม่เคยช่วยกันเลย
เบาๆจ้าเมียจ๋า <laughs>
ถึงร้านจะดูเก่าๆหน่อย แต่ พอเข้ามาข้างในแล้วก็ ชิลดีเหมือนกันนะ
ใช่ นี่ก็เพิ่งมีคนมาเซ้งกิจการต่อ แต่เจ้าของคนใหม่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะ ของตกแต่งก็เดิมๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากเข้ามา ทั้งๆที่เมื่อก่อนเดินผ่านยังไม่ได้อยากเข้ามาเลยอะ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
ของหนูขอเป็นชาเขียวเย็นค่ะ
ครับผม
พี่ผาอะไรดีคะ
เออ ไม่ดีกว่าคือ พี่ไม่มีตังค์ติดตัวเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะน้ำแก้วเดียวเดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรพี่ เกรงใจนะ
สั่งเถอะนะ
ไม่เอา
หยุด พี่เวียนหัวหมดแล้ว น้องสองคนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
อ๋อ พอดีพี่เขาเพิ่งโดนขโมยกระเป๋าตังค์อยู่ที่ซอยกลางอ่ะพี่ ตอนนี้พี่เขาก็เลยหมดตัว
จริงดิ เออ เมื่อกี้พี่เพิ่งเก็บกระเป๋าตังค์ได้ไม่รู้ของใคร
จริงเหรอครับพี่
จริงครับ เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ดูเผื่อเป็นของเรา
ขอบคุณครับพี่
ใช่ของเราไหมครับ
ใช่ครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ในกระเป๋าอ่ะมันก็มีแค่บัตรประชาชนกับตั๋วจำนำส่วนเงินพี่คิดว่าพวกมันคงเอาไปแล้วละ มันเลยโยนกระเป๋าเราทิ้ง
ครับ เรื่องเงินน่ะ ช่างมันเถอะครับพี่ เพราะว่าทั้งกระเป๋าผมก็ มีอยู่แค่ร้อยเดียว
มุกไม่แปลกใจเลยอะที่สภาพกระเป๋าตังค์มันเป็นแบบนั้น โจรมันก็คงโกรธแหล้วเนอะขโมยกระเป๋าตังค์ทั้งทีได้เงินอยู่ร้อยเดียว
แล้วเรามาทำอะไรที่นี่ล่ะ
อ๋อมาทำงานครับ แต่ผมก็มาแบบเสี่ยงดวงเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ ช็อตหนักมาก และอีกอย่างงานที่แล้วลูกค้าก็ยังไม่ยอมจ่ายค่าจ้างผมสักที รอมาเกือบเดือนจนไส้แห้งหมดแล้วครับพี่
นันทศเนอะ แล้วเราชื่ออะไรล่ะ
ครับผาครับ
โอเคผาพี่ชื่อพี่ปิง พี่ก็เข้าใจนะเพราะพี่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกับเรา เดี๋ยวพี่มีของปลอบใจเพื่อนร่วมชะตากรรม ว่าแต่เราเกิดวันอะไรอะ
วันพุธครับ
วันพุธ วันพุธโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยว ครับ ชงชาเขียวเย็นให้ลูกค้าด้วย พี่ให้เรา
โอ้ ไม่เป็นไรครับพี่ ผมเกรงใจนะครับ
เราเป็นตากล้องใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคพอดีพี่กำลังหาตากล้องถ่ายรูปร้านเพื่อที่จะทำการโปรโมท งั้นผามาถ่ายรูปให้พี่เป็นค่ากระเป๋า
ได้เลยครับพี่ แต่ ผมไม่อยากคุยนะครับว่า ค่าจ้างผมงานหนึ่งก็หลายพัน
อืมอืมพี่ก็ไม่อยากจะคุย กระเป๋าใบเนี้ย มันจะเปลี่ยนชีวิตเรา
จริงเหรอครับพี่ งั้น ผมใช้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ โอ้พี่ ขยันวิ่งเช้าเย็นเลยเหรอทำไมฟิตจังอ่ะ
อืมขยันละอะไรแล้วนี่จะวิ่งแถวนี้นะไม่ได้แล้วนะนี่จะวิ่งคนนี้ก็จะทักนี่จะวิ่งก็จะทัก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 ตลอดเวลาเนี่ย
โอ้
โอ้
นี่นอกจากผมแล้วยังมีคนอื่นอีกเหรอ
โอ้คนนี้หนักกว่าคุณอีกอ่ะโอ้โหคนนี้ก็เป็นหมอดูด้วยนะโอ้จะวิ่งกันเข้ามาเฟียดมาทักอีกอ่ะ
ทักว่าพี่มีเคราะห์
เขาบอกมาวิ่งเหรอโอ้ ไปดีกว่าไม่อยากเป็นกกก แต่อย่าลืมนะครับคืนนี้ถ้าจะมีอะไรกันอย่าเลย เรียกชื่อผมด้วยนะครับ
โอ้ยไม่ใช่แล้วพี่
กระซิบอะไรกันอ่ะพี่ ได้ยิน จุยจุยจุย
เออนี่ก็ทำเสมือนเชียว
เฮ้ยนี่ไม่ใช่บ้านกูนี่หว่าทำไมใครกันอ่ะทำไมเหมือนบ้านผมเลยอ่ะ
ชีวิตคนเรานี่ มันก็ไม่ได้บัดซบไปซะทุกเรื่องจริงๆนะ ในวันที่เจอเรื่องร้ายๆ แต่มันก็ทำให้เราได้เจอสิ่งดีๆด้วยนะ
อะไรอะคะสิ่งดี
ก็มุกไง วันนี้ถ้าพี่ไม่เจอมุกอ่ะพี่ก็ยังไม่รู้ว่าพี่จะไปไหนต่อ
ๆไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องแค่นี้เองคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะ
<laughs> เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ลูกค้าโอนเงินเข้าเฉยเลยอะ นี่พี่นึกว่าวันนี้พี่จะต้องนอนวัดซะแล้วนะ
อืม แหมได้กระเป๋าตังค์ใหม่จากพี่ปิงมาเนี่ยเฮงเลยนะคะ ไม่ได้ละเดี๋ยวมุกต้องไปขอคำปรึกษาจากพี่ปิงบ้างละเผื่อจะเฮงแบบนี้บ้าง
งั้นวันนี้มุกอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ได้เลยเดี๋ยวมุกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลย